วันที่ 19 กันยายน 66 นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กสมชัยศรีสุทธิยากร ระบุว่า มาแล้ว ชื่อคณะบุคคลที่ร่วมเดินทางกับนายกรัฐมนตรี 19 รายชื่อแรกปรากฏชื่อบุคคลที่ไม่ใช่ข้าราชการและไม่เป็นข้าราชการการเมืองอย่างน้อย2รายแล้วคือ 1. นายคณาพจน์โจมฤทธิ์ธุรกิจเอกชน 2. นางสาวชนันดาทวีสินบุตรสาวนายกรัฐมนตรีส่วนภรรยานายกรัฐมนตรีคุณพักพิไลทวีสินนั้น สามารถเดินทางร่วมด้วยในฐานะเฟิร์สเลดี้ที่สามารถไปได้ เมื่อนายกรัฐมนตรีไปต่างประเทศในงานที่สำคัญครับ ประเด็นเอกชนและบุตรสาวคงเป็นประเด็นที่สังคมต้องตั้งคำถามว่าสามารถทำได้หรือไม่ที่ใช้งบราชการและที่สำคัญเมื่อวานนายกรัฐมนตรีตอบสื่อว่าไม่มีเสียงต่ำผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการเดินทางครั้งนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังพร้อมคณะ 50 คนเดินทางไปร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 78 th Session of the United Nations General Assembly UNGA 78 ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กันยายน 66 โดยเครื่องบินเช่าเหมาลำแบบ Boeing 787-8 Dreamliner 788 ของสายการบินไทยเที่ยวบินพิเศษ TG 8832 จากกรุงเทพมหานครปลายทางนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามปัจจุบันนางสาวชนันดาทวีสินเป็นกรรมการและถือหุ้นบริษัทอย่างน้อย 3 แห่ง ซึ่งเป็นธุรกิจประกอบการผลิตและจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารเบเกอรี่และเครื่องดื่มทุกชนิด อีกทั้งเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 66 เป็นผู้รับโอนหุ้นบริษัทแสนสิริจำกัด มหาชน จำนวน 661,2,734 หุ้น คิดเป็นสัดส่วน 4.44% จากข้อมูลค่า 1,275 ล้านบาทจากนายเศรษฐา